สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้า มาจากคนพากินขนมจีน กินกับไอ้ คือเก่าแต่อยู่ข้างๆอยู่ตรงข้าม ไม่ได้ฝนกับอาหารแกะคือเก่าจ้ะ บ่มีเวลาเห็ดกินเลยจ้ะอยากกินน้ำยาป่าตีนไก่แซ่บๆ
เทศมะเขือเทศลอย
หวานใช่ไหม ปลาเอากี่หัว
ของ
สองหัว อึบ ไอ้เอาสองหัวฝนเอาหมดกระปุกจะทุ่มแล้วบุ้มบุ้มไปแล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรหนักกว่านี้อีกแล้ว แล้วก็น้ำยาฝนมีทั้งปลาแล้วก็เอาผักติด มีทั้งปลากับอ่ะกะทิจ้ะ อ่ะอันนี้มันกะทิหรือน้ำพริกปลากะทิใช่ไหม ฝนใส่เป็นน้ำยารวมเลยจ้ะ รวมกะทิรวมปลา เออ
น้ำยาเนี่ย อืม
กะทิใช่ไหม
เออน้ำกะทิยาน้ำยา อ่า
ปุ๊บ หวานหวานนะเหรอ
ไม่หวาน
อ๋อ เทไปหวานจ้วยซะแล้ว <laughs> มาด้วยจ้า น้ำยารวมมิตร
อ๋อโอ้รวมมิตรคือแบบเฮ้ยเทหมดเลยนะ
รวมมิตรค่ะแล้วเอาเลยค่ะ
โอ้ยมันก็ท่วมดิ
อ่ะให้ฝนหน่อย
ไม่เทอีก
น้ำท่วมทง ลงตรงเตง ไม่ไหวแล้วอะ วางไว้ก่อน
เอ้ย
ว่าได้จะเขาไปเอาเปรียบกันไม่ได้นะ มีแค่สองลูกจะแต่อาคาเจ้าปาดเคิงหนูยังไม่ได้คนเลยป้ามัน
ก็ขนพร้อมอันนี้เลย อ่า
ฝ่ายฝ่ายก่อกวนนี่ก็เลย นี่คน เอ้ยฝนหิว คันมันมีตีนไก่ว้ามันจะดีขนาดไหนเนี่ย มาด้วยจ้าขนมจีน อืม พอได้ ไม่เลิศเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่นะครับ อันนี้มีหนังไก่จ้ะ มะเขือเทศผักลวก ฝนลวกเมื่อกี้เนี่ย ดอกแคจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็อ่าขึ้นช่ายมันเหลือเหลือจ้ะมันเหี่ยวก็เลยลวกซะเลยลวกกินซะเลย กับ พริกหวาน กับพริกไม่หวาน <laughs> แล้วก็ผักสลัดจ้ะ เอาก่อนเลยเนี่ยอืม ขออนุญาตจับฝนใส่มือ ดอกแคลวก มันบังผักก่อน อร่อยไหมป้าเอาน้ำปลาไหมเนี่ยปลา
ไม่ต้องอร่อยแล้ว
เนาะ หนูขอน้ำปลาหน่อย ฝนเป็นคนกินเค็มตั้งแต่เมื่อไหร่ อืม คักบอบะเนี่ย สูงจากหน่อยจ้ะ อือหือกินน้ำปลาท่วมห้อง <laughs> ได้จะแซ่บแซ่บ แคบหมูกรอบๆ คิดฮอดคือเก่าจ้ะ ฝนตอบคอมเมนต์จ้าหน่อยเด้อจ้าฝนบ่ค่อยมีเวลาปานใด ฝนกลับมาฝนก็เฮ็ดงานอาจจะเมื่อยเมื่อยอาบน้ำซุกหัวนอนเลย <laughs> แต่ว่าฝน คันได้ตอบเมื่อใดคือตอบสู้คอมเมนต์เลยจ้ะ อืม หวานจ้ะ เอา หน่อไม้ฝรั่งปะ เอาละ หน่อไม้ฝรั่งสุดนี้มันได้เสียจังไดจังสิเบิด เบิดงุดสุดนี้จ้ะ ทั้งผอมทั้งเรียว บ่ได้เหมือนคนกินเลย คนกินทั้งใหญ่ทั้งบึก ทันที่ว่าคนกินทั้ง อวบก็คือสิอวบระยะสุดท้ายเปิดจ้ะ อืม ผักไปเยอะ
อืม
มันบ่เผ็ด คุณครับ หวานหวาน หวานอร่อย พยายามกินผักให้หลายก็เส้น <laughs> น้องก็ได้เนาะอยู่เขาย่อย
ตกนะ
อ่า อันนี้เปื้อน มีน้องพิมพ์มาหาฝนทาง Messenger อยู่เขาย่อยแล้ว อยากไปอุดหนุนขนมเลิกกี่โมง มาอยู่ไกลกันแล้วบัดเนี่ย อยู่ใกล้กันแต่บ่ไกลเป็นไดจ้ะ เขาย้อยกับ ปั๊มน้ำมันอ่า ชูเกียรตินี่มันกี่กิโลปะ ประมาณ
ห้าสิบ
อู้ แต่บ่ไกลนะจ๊ะห้าสิบกิโล บ่ไกลอ่ะ ขี่รถเมีย ท่านบ่ได้ไปเที่ยวหัวหินนะจ๊ะ เที่ยวหัวหินก็จังแวะ <laughs> ท่านตั้งใจไปในไกลเติบอยู่ มากินฮอดน้ำยา ฝีมือประยอมให้นะวันเนี้ย สงกรานต์ฝนบ่ได้กลับเดี๋ยวจ้าฝนได้กลับหลังสงกรานต์นะคิดว่า หลังสงกรานต์อาจจะได้กลับ เดี๋ยวพยายาม หยุดแล้วก็กลับ คันบ่ตั้งใจหยุดแต่บ่ได้กลับบ้านหรอกจ้ะต้องตั้งใจหยุด
งอม
อืม
อร่อย
อร่อย
กรอบไหม
กรอบ ชิมดูสิ ลูกชิ้นปลาก็ได้อยู่นะป๊า
อืม
ลูกชิ้นปลาก็ได้อยู่นะ
อืม
อืม เกลี้ยงจาน เมื่อกี้นี่ฝนขวบลงไปในประมาณสามติวนะฝนว่า พักอีกหอบหนึ่ง <laughs> ใส่ผักขมายางพัน <laughs> มันช่างเซ็กซี่มากมาย ลูกชิ้นปลาก็แซ่บเลยจ้ะ เพิ่นตำแล้วบ่กล้ากิน เราย่านเป็นงู <laughs> งูทะเล อืม กินผักหลายๆ ของน้ำดีจะน่ายจ้ะ เป็นยาระบายนะ
โอ้ยหมามี
หืม
ปีอิ่มมากเลย
อืม พุงปิ้นเลยเหรอ
ไม่ได้หรอกให้กล้องเห็นไม่ได้
<laughs> เห็นแล้ว เดินเข้าเดินออกประตูบ้านเห็นหมดเลย <laughs> ก็เริ่มอิ่มมาจากบ่อิ่มทั้งหลายจะเบิดจานแล้วเนี่ย อืม เอาผักนี่ให้เบิดกันจ้ะ อิ่มๆแล้วฝนก็สิ เปิดอาลาดไปเฮ็ดงานต่อ งานถ่ายอยู่จ้ะ ฝนเหลือร้านขนมแค่ร้านเดียวเด้อจ้ะที่แรกฝนมีสองร้านเนาะสองปั๊ม ปั๊มละร้าน วันเนี้ย ฝนเมื่อยจ้ะเมื่อย มันบ่ได้ขายดีแบบขายดีเพราะสิได้มีเงินจ้างลูกน้องอะจ้ะบัดนี้ ส่วนมากสิบ่ค่อยได้กำไรสิได้จ้ะทุนก็ บางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้ บ่อยากเว้าหลายนะจ้ะมันจะเป็นเรื่องเป็นราว เว้าแค่ว่า แค่ร้านเดียวล่ะ <laughs> อีกร้านนึงก็ ยกให้เขาเจ้าไปเลย ตัวเขาเจ้าก็ซื้อแป้งจากฝนจ้ะ ซื้อแป้งที่ฝนผสม ช่วงนี้ก็อ่าซื้อแป้งแบบตีแบบแป้งแป้งตีผสมแป้งเปียกนะ แต่ว่า สักอาทิตย์หนึ่งฝนก็สิให้เราไปตีเองฝนเมื่อย ฝนสิได้สำบาย <laughs> ฝนจะสบายแล้วนะ อืม อืม คำสุดท้าย พริกหวานสีเหลือง หวานดีจ้ะหวาน บ่ค่อยเหม็นเขียว ปานใด นิดหน่อย ฝนไปแล้วจ้า ฝนมาทำไมคลิปหน้า คลิปนี้เปิดอลาดกัน แตงโมหน่อยนึงจ้ะฝนฝนควักไว้แต่เมื่อคืนนะไม่ได้ปาดนะจ้ะเอาช้อนควักเอา ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวฝนไปตอบคอมเมนต์แล้วจ้า ฝนตอบซ่านะแต่ฝนก็ตอบ ฝนบ่ค่อยมีเวลาจะให้อภัยฝนเนาะ <laughs> อืม ชื่นใจมาก อืม กินตอนเมื่อยๆนะจ๊ะมีแห้งยาวๆ อืม อืม